อืม
โอเควันนี้มาร่วมงานกันเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็ห่างหายจากบรรยากาศแบบนี้ไปนานเนาะตั้งแต่
ครับ ใช่
ช่วงอีเวนต์ไหนจะโควิดอีกใช่เราก็รู้สึกว่าเออเหมือนแบบ
อืม
กลับได้มาเจอแฟนคลับมันตื้นตันใจมากๆเลยครับ
อืม ครับก็รู้สึกว่าการที่ได้มาเจอแบบนี้รู้สึก ขึ้นมาพอได้เห็นผู้คนเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเห็นเป็น ด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาก็จะเห็น
เป็นงานไลฟ์อะไรอย่างงี้
ทางไลฟ์เห็นออนไลน์หรือเห็นเป็นคอมเมนต์แต่พอได้มาเห็นตัวจริงๆแล้ว
ครับ
ได้มาได้ยินเสียงได้มาพูดคุยกับคนหลายๆคนก็รู้สึกดีใจครับ
ครับ ใช่ครับยัง คนมาเยอะขนาดนี้ครับยังตกใจอยู่เลยครับ
ใช่ ครับ
มีบอกจะมีซีรีส์ให้แฟนๆได้ติดตามด้วยยังไงบ้างคะ
ครับก็เดี๋ยวมีซีรีส์เรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับซึ่งตอนนี้ก็
ใช่ครับ กำลังเหมือนอยู่ในช่วงกระบวนการ
กำลัง ครับอยู่ในช่วงกระบวนการอ่านบท
ใช่ครับ อ่านบทใช่ครับใช่
ทวนบทแล้วก็รอถ่ายครับผม
ครับ
บอกว่ามันจะบทบาทเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมยังไงบ้าง
ใช่ครับก็คือตอนที่เป็นเรื่องปลาบนฟ้าก็จะเป็นเรื่องของเด็กมหาลัยเนาะ
แบบว่าเด็กมหาลัยรักใบใสอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
รักไว้ใสแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมามากก็เพราะด้วยความที่ว่าอย่างเช่นตัวละครผมเนี่ยชื่อหนึ่งเดียวเป็นลูกของมาเฟีย
เข้มข้น ครับ
ที่พ่อถูกสังหารระหว่างที่ตัวละครของพี่ปอนก็จะชื่อว่าป่านนะครับก็
ครับเป็นเหมือนกับ
เป็นเหมือนเป็นบอดี้การ์ด
เป็นลูกของคนขับรถครับ
ใช่ให้กับหนึ่งเดียวครับก็จะมีelement ของการฆ่ากัน element ของดราม่าการหนีซ่อนแล้วก็การสืบสวนนะครับ
ครับก็เรื่องนี้จะค่อนข้างหนักอย่างมากเลยครับแต่ว่าก็รู้สึกท้าทายแล้วก็อยากทำมากๆเลยเพราะว่าคือผมอะ แบบทุ่มเทกับเรื่องนี้แล้วก็
อืม
เหมือนไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเรียนคิวบู๊อะไรอย่างงี้ครับแล้วก็อยากทำออกมาให้เต็มที่ให้แฟนๆได้ดูครับ
ครับ
มันถึงขั้นต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ครับคือตัวผมเองอะแบบ เราไม่มีประสบการณ์การแสดงค่อนเยอะอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเออเรื่องนี้เราอยากทำให้ดีที่สุดเพราะเห็นหลายๆคนก็คาดหวังด้วยแล้วก็ เลยอยากทำให้เต็มที่ครับ
เรื่องนี้มันจะมี moment ให้เราได้ดูไหมอะ moment
โอ้โฮ
อันนั้นก็ต้องรอดูในเรื่องครับผม
ก็อาจจะมีใช่ไหมคะ
แน่นอนว่าจริงๆมันก็มีอยู่แล้ว
<laughs> ฮะ มันก็มีแต่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนหรือว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูกันในเรื่องครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ปอนแล้วอย่างปอนนะคะเป็นบอดี้การ์ดเนาะต้องมีฟิตหุ่นอะไรยังไงไหมเอ่ย
โอ้โฮคือตัวผมเนี่ยคือฟิตหุ่นค่อนข้างหนักมากเลยครับช่วงนี้เพราะว่าก็คือไปฟิตเนสทุกวันเลยใช่ครับไปฟิตเนสทุกวันเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเรื่องนี้เราเป็นบอดี้การ์ดเนาะหุ่นเราก็ต้อง firm เข้าไว้ใช่เพราะว่าเราจะมาดูแลเขาอย่างเงี้ยเราจะเป็นแบบคนแบบผอมแห้งขี้ก้างอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้ครับใช่
ตอนนี้มันได้ถึงขั้นไหนอะไรยังไงแล้วเอ่ย
ก็
ไว้รอดูตอนเปิดกล้องดีกว่าไว้รอดูตอน
ไว้รอดูดีกว่าครับอา
พี่อยากเห็นไง
เปิดกล้องดีกว่า อย่ายังไม่
ครับ
พี่อยากรู้ว่า
spoil ยังไม่ spoil แหม
ยังไม่ spoil ครับยังไม่ spoil
แปลว่าพี่ภูวินนี่คือไปด้วยหรือเปล่าคะ
ไปด้วยกัน
ไปแบบว่าฟิตหุ่นด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไง
อ่า ยังไม่ spoil ดีกว่าผมว่านะรอเป็นรอให้เห็นจัดๆกันดีกว่า
ก็
ครับผม
อืม
อ่ะนอกจากนี้แล้วมีเตรียมพร้อมอะไรอีกบ้างคะสำหรับซีรีส์อันนี้ค่ะ
ถ้าเป็นสำหรับผมก็จะมีคิวบูครับคิวบูแล้วก็พวกการเรียนว่ายน้ำเพราะว่าผมเองว่ายน้ำยังไม่ค่อยเก่งมากก็ต้องไปฝึกและพัฒนาทักษะการว่ายน้ำครับเพราะว่าเราก็
ความพร้อม
มันไปถ่ายกันต่างจังหวัดด้วยอะไรอย่างงี้แบบว่ามีลงทะเลแบบไปเหมือนกับว่าเราก็มีลงทะเลใช่
ใช่ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็มีอีกหลายอย่างที่เราสองคนต้องพัฒนา แล้วก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราสองคนจะต้องไปทั้งเวิร์กช็อป
ครับ
ทั้งเรียนรู้เพื่อที่จะให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดครับ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างตอนนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าห้องเข้า safe house
ครับ
ครับ
ครั้งนี้เราไม่ได้เข้ายังไงบ้างคะอยากเข้าไหมเอ่ย
ฮะ
ก็
คิดถึงบรรยากาศไหม
ฝากความคิดถึง
ฝากความคิดถึงถึงเพื่อนๆแล้วกันครับ
ของเพื่อนใน Safe House แล้วกันครับก็คอยเอาใจช่วยเชียร์แล้วกันว่า
ครับ ใครจะเป็นคิง
ใครจะเป็น king และใครจะได้gadget
ใช่
สุดพิเศษไปกันนะครับผม
ครับ ครับมันก็ดูอยู่ตลอดกับ Safe House อะไรเงี้ยเห็นนีโอรั่วอะไรอย่างงี้ก็เห็นนะ ครับ
<laughs> แล้วก็แอบไปเห็นพี่เอิร์ธกับหมอนข้างของเขา
<chuckles>
<laughs> ใช่ก็เอาใจช่วยอยู่ครับ
เอาแล้วอย่างที่ไปรักษาตัวโควิด
แล้ว โควิด
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮเป็นโควิดคือเมื่อเดือนที่แล้วผมป่วยทั้งเดือนเลยครับคือต้นเดือนเราก็ท้องเสียแล้วพอมาสิ้นเดือนเราก็เป็นโควิดอีกมันก็
อ๋อ เออ
เหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่บ้านพักผ่อนด้วยแหละครับผมใช่เพราะว่าเราแบบทำงานมาตลอดเนาะปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เดือนที่แล้วก็เหมือนเป็นเดือนพักผ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่เราสองคนก็โชคดีที่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่าถ้าไม่ฉีดก็น่าจะแย่กว่านี้เยอะ <laughs> อาจจะแย่กว่านี้เยอะแต่พอฉีดวัคซีนไปแล้วก็ช่วยทำให้เบาได้เยอะขึ้นครับ
ใช่ครับใช่ น่าจะแย่กว่านี้ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันมีอาการอื่นไหมแบบพวกลองโควิดอะไรเราเจอไหมครับ
ก็ สำหรับผมมีอาการ long term ก็คือ ไม่ค่อยได้กลิ่นครับแต่ว่าอาการนี้หายไปแล้วก็เป็นประมาณ เดือนกว่าๆหลังจากหายรอบหลังจากหายอาการหลักๆหายไปอะครับ
แล้วของปอนเรา
ส่วนของผมก็จะมีอาการแบบหายใจลำบากนิดหนึ่งครับแล้วก็จะไอบ่อยอะไรอย่างงี้ครับผมใช่มีแค่
แล้วเวลาออกมาเจอคนอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง save อะไรหนักหรือกังวลอะไรไหมครับ
ก็ จริงๆแล้วก็ใส่แมสแล้วมันก็ดูแลแบบพวกแบบฉีดแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้ครับใช่
แล้วตอนนี้อาการดีขึ้นบ้างยัง
ดีขึ้น
อาการดีขึ้นแล้วครับแต่ตอนนี้ตื่นเต้นมากกว่าครับได้เจอทุกคนเยอะๆใช่
เจอแฟน
ไม่ต้องตื่นเต้นเออเจอแฟนๆ
ครับ คือ
เออได้เจอแฟน
เป็นงานที่2เลยเองครับใช่ครับคือตอนอยู่ในห้องคือหัวแบบใจเต้นรัวมาก
ที่สอง
<chuckles> อืม
จากนี้จะมีการให้เห็นตลอดไหมงานคู่ของเราอะไรเงี้ยเออแฟนๆอาจจะคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวได้ออกมาเจอกันได้มาทักทายแล้วก็ได้มาคุยกันครับผม
ใช่ครับใช่ ครับ
ก็ตามกระแสตอบรับวันนี้แล้วก็น่าจะได้มีอีกครับ
น่าจะ <chuckles>
อย่างทั้งสองคนเห็นแบบว่าแซวกันผ่านทวิตเตอร์บ่อยๆเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ฮะ
moment ตรงนี้
หลายคนอยากให้เป็นคู่จริงอะไรอย่างนี้
อ๋อ ยังไงยัง
อืม
<laughs> นี่คือชงเองนะ
ยัง ยังไงดีครับยังไง
ยังไงดีก็
เออแซวกันหน่อยอะ moment แซวกัน
เป็นการแซวกันครับแซวเล่นคุยเล่นกัน
ครับ ครับใช่
อาจมีแฝงความจริงไว้บ้างอยู่
ครับใช่แล้วจริง
เอ้ย
อาจทิ่มกันไว้บ้างอยู่
ๆครับ
เออ
จริงๆเราก็รู้ๆกันอยู่ครับอืม
อ่า
อืม
รู้อะไรเอ่ยที่รู้ๆกันอยู่
เออพี่ไม่รู้อ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ
แอบบอกนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
เออ
พี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ก็รู้เอง
อ๋อแต่พี่อยากรู้ผัดสื่อ
เออ
เออ
และอย่างปอนอะพอแบบซีรีส์เรื่องแรกที่จบเนี้ยคือแบบว่าคนติดตามเราเยอะขึ้นนี่เป็นยังไงบ้างคะปอน
ครับ โอ้โฮรู้สึกแบบเอาจริงๆแล้วตั้งตัวแทบไม่ทันเลยครับเพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าคนตามพวกเราอะไรเงี้ยจะเยอะขึ้นขนาดนี้อะไรอย่างงี้แล้วบวกกับว่าคือแบบเราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยอะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าโอ้โฮเป็นอะไรที่เร็วมากๆแล้วก็ต้องเหมือนกับว่าปรับตัวค่อนข้างมากเลยครับเพราะว่า คือ เราต้องแบบ เหมือนแบบไปเรียนพูดไปฝึกทักษะ skill การแบบบุคลิกภาพเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะเลยครับใช่
ค่ะถือว่าสนิทกันแบบนี้ร่วมงานกันมานานมากมีประทับใจอะไรกันและกันบ้างค่ะ
ความประทับใจ
โอ้โฮ
ประทับใจกันแล้วกัน ผมว่าสิ่งที่ผมประทับใจของพี่เขาคือเขาเป็นคนที่ทำงานหนักครับเขาเต็มที่
ครับ
เวลาเขาทำอะไรเขาก็แอบเป็นห่วงนะ <laughs> เขาเป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจทำอะไรเขาจะทิ้งทุกอย่าง
อือฮึใช่
เพื่อทำสิ่งนั้นเลย
ครับ
ครับซึ่งผมว่าโดยรวมแล้วเป็นสิ่งที่ดีครับก็คือ
ครับ
ให้เวลากับสิ่งที่อยากจะทำให้แรงและให้ใจกับสิ่งที่อยากจะทำครับ
ส่วนตัวน้องเขาก็คือรู้จักกันมาเกือบ2ปีแล้วเนาะเราก็รู้สึกว่าเราได้
ครับใช่
เจออะไรหลายๆอย่างมามากมายด้วยกันเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราประทับใจในสิ่งที่คือเวลาน้องเขาทำอะไรอะน้องเขาจะมีความแบบค่อนข้างละเอียดครับใช่แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นคนแบบเก็บ detail เนี้ยค่อนข้างดีเลยอะไรอย่างงี้ใช่ ก็ นั่นแหละครับ
ก็ <laughs> นะก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆ
ก็ตามนั้น
ครับครับ
นานๆครับ
โอเค
โอเค ฝากดีกว่า
เอาฝาก
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเขารอติดตามเรากันเยอะ
ก็ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันในวันนี้
ครับ
ครับขอบคุณมากที่เข้ามาเชียร์ส่วนใครที่อยู่ทางบ้านก็ดูผ่านสื่อต่างๆแล้วกันก็ หวังว่าหลังสถานการณ์มันซาเนาะหลังพวก
ครับใช่
หลังที่เราสามารถเดินทางได้ไปนู่นไปนี่ก็จะได้พบเจอทุกคนนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้ก็
ครับ
อยู่กันอย่างปลอดภัยนะครับคอย
ครับ
save ตัวเองกันด้วยนะครับผม
ครับ ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ แล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้เนาะก็ตื่นเต้นมากๆครับ ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รูปหน่อย